จากประเด็นร้อนของหนุ่มกรรชัยและเบียร์เดอะวอยซ์ที่โพสต์ฟาดกันไปมาจนล่าสุดหนุ่มกรรชัยออกมาโพสต์ข้อความว่าถ้าจะล้ำเส้นบิดเบือนข้อเท็จจริงกันขนาดนี้ก็รอรับหมายเลยแล้วกันปล่อยผ่านมานานแล้วพร้อมบอกอีกนะคะว่าคลิปเสียงคนกลางที่เป็นหลักฐานพร้อมพยานรับทราบเหตุการณ์พร้อมข้อความบิดเบือนนำเข้าสู่ระบบพร้อมและจากโพสต์ที่หนุ่มกรรชัยจะฟ้องนี่แหละค่ะที่ทำให้สังคมโซเชียลต่างพากันให้ความสนใจมีคนดังแล้วก็เพจดังมากมายนะคะเข้ามาคอมเมนต์ซึ่งทางทนายแก้วเองเนี่ยก็เข้ามาคอมเมนต์บอกว่าจริงๆตอนแรกพี่หนุ่มก็นิ่งอยู่เฉยๆแล้วนะซึ่งก็แปลกใจว่าต้องการอะไรทำไมต้องหยิบมาพูดล้ำเส้นกันแบบนี้ทั้งข้อความที่เขียนแคปชั่นแล้วก็รูปที่โพสต์ซึ่งมีชื่อชัดเจนมันทำให้พี่หนุ่มเสียหายพร้อมแฮชแท็กทนายแก้วพร้อมลุยครับจัดให้ชุดใหญ่รอรับหมายเลยครับชีก็คงโกรธแหละจ้องพี่หน่วงแล้วโลกไม่หยุดหมุนเจอหมายศาลหยุดหมุนไหมมึงความมั่นอยู่ที่ชั้นแปดสิบห้าคุณค่าเป็นสาวชั้น G G ที่แปลว่าอเวจีนอกจากนี้ค่ะยังมีคอมเมนต์เดือดเพิ่มเติมด้วยค่ะว่าถ้ามันมีอเวบีแม่งก็ลงถึงเชื่อไหมอีกทั้งยังคอมเมนต์ใต้โพสต์ถึงหนุ่มกรรชัยอีกด้วยค่ะว่าอยากจะบอกพี่หนุ่มว่าขอบคุณขอบใจขอบพระทัย thank you มากค่ะที่ดับมั่นอีนี่สะใจคนทั้งประเทศโดยก่อนหน้านี้ค่ะยังพบว่าหมอของขวัญได้โพสต์ข้อความฟาดแรงด้วยว่าในโลกนี้มีตั้ง เจ็ดพันหนึ่งร้อยสอง ภาษาแต่มึงก็เลือกที่จะพูดไปเรื่อยคิดว่าผู้ชายทุกคนต้องหลงในความสวยเปล่าคะเขามาดูของฟรีเพราะเคอรี่ยังต้องเสียตังค์